สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้องนั่นเนาะ
ไปสบายดี เลยไปสบายดีอีกรอบเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไป
ไป ไปหา ของฝากของต้อนนะเด้อบัดนี้สิได้อย่างเด้เนาะ นี่มันคักแท้นี่ นี่ขวดเด้ เนาะ
ใหญ่ครับบ่
นี่คักซ้ำน้อยใหญ่เนาะ
ซื้อมาขายบ่
หล่นอยู่แต่เราต้องกวดดุนๆ มาตลาดอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครดู ลูกละ10 บาท
มีเพลงมั้ยนี่
ไข่โต ไข่ตัว ไข่ดูกวันเอา
เนาะแมงจิดีดมาใส่เดเพิ่นเรียกได้นี่เนาะ
สิริมันตะเตนนี่เนาะนะ
เนอะหุ่นน่ะแมง จิดอนเนาะ
อีโปม
อีโปมค่ะอีโปมธรรมชาติ
เลี้ยงเอาได้นี่เนาะ
อันนี้แม่เลี้ยงเอา
แตนแตน
ไข่
ไข่เราอ่ะ
จ้ะไข่ เอาเก็บบ่ต้องให้มันไข่ออกนะ
มันทางต่อก็มีแล้วเตียง นั่งต่อ
นางต่อบ่
ไปทางใดเนาะบ้าน
ต่อเตน
ต่อแต่ เก่าแล้วก็
มื้อนั่นแหละติดเนาะ
อันนี้ว่ามันน้องงัว
น้องงัว
150 บาทนะ
ปลานี่ดิ
ปลากด แม่นบ่ปลากด เปิดสิมื้อขาเมื่อวานเฮาก็ทำไมไร
เฮ็ดคักเด้นี่น่ะ อยู่บ้านเขายังบ่มีเลย
แกหายเรียบร้อย
ปลาเรามาขายจ้ะ
มาเข่ง
โอ้ยหมักเมาซื้อเหมาเมื่อต่ำ
มาไว้มาเข่งบ้านเฮาก็มี
เอาไหมปะ ลองดูบริมีอาหารบ้านเฮามาลองดู10 บาทนะได้เงิน10 บาทก่อนจิ อันนี้นี่นี่ สิมาเข่ง <laughs> บ้านเฮาบ่ได้มีได้เลยนี่
ยากค่ะ ค่ะว่าหากินยาก
อ่ะป้านี่ได้นี่จะมีบ่ เออโอเคค่ะ เข่ง
บาทนี่ บาทเอาสองขวด
ได้กี่บ่สองผัว
สองจุกบอกกันเดิน
สองมัด
สองมัด
ไก่นะแต่แซ่บแท้ป้า
ไปขึ้นเอาเองได้บ่ยายนี่
ค่ะลูกมันไปหา
โอ้ แต่ว่าขึ้นเองเก่งแท้
เจ้าก็บอกยาย มักเมาบ่ ป้ามักเมา
เมาเอาเท่านี้เอาเมาเลย
ผักกะเหลา
เมาได้ไหมเมา เมาคือกันบ่
บ่มีเนาะป่าเนาะคุณบ่
มันผักกะเหลาเฮ้ย
อ๋
โอ้ขนมในช่วงที่แซ่บอยู่เนาะ แต่เจ้ารักมัก
อันยังเนาะนี่
เมาปะคะ
ข้าวเมา
ข้าวเมาใส่กะทิ
ห่อจักบาทเนาะนี่20 บาทเอาห่อหนึง อันนั้นขายแบบไรน่ะ
อันนี้หาชิ้น20ค่ะ
เอา20 บาทจ้ะ
ที่กินผู้เดียวนั่นน่ะ เอาอีก
เอาล่ะเบิ่งซิมึงเนาะ
ชิมกะ หยอดใส่ตาแมวก็เบิดแหละ พี่น้องเลยเนาะ
อันนี้เป็นใส่ยังใส่เข้มบ่
มีใส่กล้วย ใส่
ซื้อเฮ็ดมาแกงบ่
มีสองใส่
มักที่เฮากาบก่อนนี่นะ
แม่น
จะบาท
แซ่บเนาะ
50 บาท คือการแกงบ่คะ
จ้า60 งามเนาะ มักบวบก็งามๆป่ะ
บ่ความหน้าอะไรอยู่ คนชวน
ไปย่างกัน
ไปนั่นน่ะ
อู้ยายขายมักฮงนี่
แล้วขายยังยาย ขายนี่บ่ โอ้ยซื้อซอยยายเพิ่นก่อน อันจักบาทยาย ฮะ
เอานอนด้วยบ่เตียง
เอานี่บ่ป้ายเอานี่บ่
10 บาท
10 บาทบ่ยาย
รอบๆเลยนะ เอาจุ่มๆ
ป้างามซ้ำ
เออสมีก็พอแล้วยาย
ป้าบ่เตียงมาวางเด็บไหม
ป้า
ป้าดอกผู้ใดจูมด้วยจะซื้อเขา
ฮะ มามามา
งามงามของเรา
เนาะ
หรือไม่
เอาบ่กินได้บ่
ปัน แกจักว่าเตียงคือแกแท้
มันแก่ไปจักเหมือนแมนแก่บ่
แก
เนาะมันแบบคือแบบ แข็ง
แกแล้วเราได้หิวมากเลยเบิ่งนี่
กายสิว่าแกมันเป็นเส้นแล้ว
2 4 6 7เป็นเท่าไหร่ยาย
เงินมาก
เอาเท่าบาทได้ไงจ้ะ
20 บาทเบิดนี่โอ้ยเว้าไปหลายบ่แม่น20 บาทเท่าไหร่ชื่อหยังที่ชุบ20 บาท
ยังยายสิขายว่านี่
20 บาท
โอ้ยเนาะ
ไหวแบบนี้ เอาผมให้100ครับผม
แต่ตาสงสารเรา
ยายไปเอามาเองก่อน
โอ้ยยายกบเราจะได้
เพิ่นต่อยให้
เบิดลูกอ่ะ
ฮะ
ใจเย็นเบิดมันต้องสอง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พอแล้วไปบ่
พอแล้วเอาไว้ขายก็ได้ครับ
ไป
ครับผม
แต่อีตัวเรามาหุ้งนะ
มาแต่ใช้บ้านที่นี่บ่ครับ
แต่ก่อนก็อยู่นี่เราไปอยู่นอกมัน
ก็ว่าลูกหลานบ่มีบ่คือบ่ให้ลูกหลานมาขายเนี่ย
ไม่ได้ว่าลูกหลาน
อย่าว่าลูกหลาน
ว่าลูกหลานเลย
เนาะ
เอาลูกหลานมาละหันขางใช่เลย
โดยอันนี้เอาไปเฮาจะเอาให้ไปซื้อกินข้าวเด้อ เฮาสิเลี้ยงข้าวเจ้าเด้อ ครับผมครับผม จ้าจ้า
อยู่ฟังเล่าจ้ะ
เอาอยู่ลาวมาแต่ลาวครับผม ครับผม อ๋อ จ้าจ้าจ้าสู้ๆได้เด้อ ครับผม
ไปเป็นใจอีตนแล้วเนาะ
ครับผม
เห็นบ่นี่ผักหวานบ่ต้องเอาผักหวานก็มีอยู่
ชื่อเจ้าเคยให้ เฮ็ด เอาก็เฮ็ด ฮะ
เฮ็ด
ซื้อเลยเอามา
เฮ็ดบด
แม่
มาที่เรากองมาเห็นแบบนั้นแบบไรคนละอันบ่
ตลอดเนาะไอ้โทรศัพท์
อันนี้ขายแบบไรครับ
อันนี้เหรอ ละเศร้า
ขีดละเศร้า
เป็นที่50 บาท จาน50
ขีดละเศร้ากับโลละ200 เอา
อันนี้เฮ็ดขาวอะไร
ฮะ
อันนี้เฮ็ดขาวอะไร
นี่ราคาเดียวบ่จ้ะ
อันนั้นเฮ็ดบด
300 โล300
เอาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังนะเฮ็ดมันกินได้ก็เอาโลดนะเจ้าจะเอาหยังเจ้าจะได้เฮ็ดบดบ่
บดได้แซ่บ
เอาแล้วแต่
เอาผสมกันก็ได้ได้บ่
ให้มันแซ่บก็ลาบชีนพุ่นแล้วเนาะ เราหัวเอาย่างละครึ่งก็ได้ ง่ายๆย่างละครึ่งโลครับผม ก็ยังมันอันนี้ยังมันหยาบเขียวนะ
บ่หยาบเลยนี่อ่อนมันอ่อน
เด้อบ่เพียงเด้อมันอ่อน
จังหวะ
เอาแถมเด้อเด้อ
ครับผม ครึ่งโลบ่ ว้าดบ่กี่รายนี่ กินสองมื้อยังบ่เบิด
เอาตัวนี้
จะเอา
เอาอย่างละครึ่งครับผม
นี่เอามาจากคอนเลยบ่นี่แล้ว
ปลูกเลยนี่
มีแต่เฮ็ดปลูก บ่แม่นธรรมชาติ
ออกจากคอนไม่คิดว่า
แต่กะคอนคือกัน
ดอกนาใช่ไหม
ไม่ธรรมชาติคือบ้านเฮาบ่ แม่นคือบ้าน
ประเทศไทยนี่เลี้ยงเฮ็ดก็ได้เนาะโคตรโคตร
เลี้ยงได้
ปานเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเนาะ น้องเลยเอา
250
ครับครับผม
เบิ่งอยู่นี่นะข่อยเบิ่งจะไป
บ่
FC เลยนี่เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่ข่อยได้นี่เบิ่งตลอดได้นี่
มายามใดจะได้ขายเขามาอย่างนั้นแล้ว มาซื้อของซอย FC
ไปตอนนี้เนาะน้องบิวตี้เพิ่นนอนไว้พี่น้องเอ้ย
ปลา ฮะ ปลาหมึกแห้งก็แซ่บ บ่แซ่บหรอกเข้มเลย ไข่บ่ ข่อยซื้อมื้อนั้นมันคือบ่ไข่
มื้อนั้นบ่ไข่
เว้ยเฮ็ดไปบ่ริมบ่ร้อยแล้วบัดนี้
มื้อนี้ไข่จ้ะมื้อนั้นอันนี้ไปเป็นปลาทะเลจ้ะพี่
แซ่บอยู่บ่มื้อนั้นติบ่แซ่บ
สู้ปลานี่บ่ได้
เอาตัวนี้เนาะ เอาเลือกไข่ๆให้ผมแน่
เอาตัวใด
เอาตัวนี้ก็ได้ ทำนี้ก็พอแล้ว เอา 2 โล แต่เฮ็ดถุงละโลแล้วครับเด้อ
ไข่เนาะ
เออแบ่งกันกินนะ ของดีมันมี
มื้อนั้นน้ำมันบ่ฮ้อนไปถิ่มปลาลงมนอับหยอบอยู่ทอด
ยังจะโตอยู่เพื่อนนะ
กะยังอยู่ จะซื้อจักถุงสองถุงบ่
ถุงเดียว
ถุงเดียวบ่
สอง แบ่งให้พ่อแม่นำพร้อมเด้อ
บ่เลยมันมีถุงหนึ่งมีสองถุงแบบนี้แหละสอง
อ๋อ แต่ว่าถุงหนึ่งแต่ว่า 2 โล แสดงว่าเฮ็ดถุงละโล เฮ็ดเป็นถุง
ตอนแรกว่าสิเอาใส่ถุงเดียว
ยังถุงหนึ่งบ่ ถุงหนึ่งยังบ่ได้เจาะได้บ่
แต่ว่ากินถุงหนึ่งแล้ว
เอาอีก ปลาหมึก
บางเออ อยู่ได้บ่
ปลาหมึก
ผลไม้อีก ผลไม้ก็แซ่บ
ล่ามไปเรื่อยๆ ไม่เลยแซ่บ
เอารถ 10 ล้อมาแก่เอาหมดแล้วเนาะ นะ 4 ล้อก็พอบ่ พอหน้าคนสิแก่เข้ามาขายนะ เอาปลาวาฬบ่ หรือว่าเอานี่บ่
ปลาหมึกก็ได้
เอาซอยเหล้าก็ได้ เอาใส่ถุง เอา
อันนี้ถุง 2 โลจ้ะ
เท่าไหร่
เอา บ่คือหลายแท้
โล 150 จ้ะ
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว
200
มันเข้มโพด
กินเพราะว่าอยาก
เอา 200 เอาถุง 200 เอา
เอาแบบไหน
แบบไหนนี่ เจ้าให้เอาไปเด้อ มันบ่ส่งสิแซ่บ แซ่บบ่
เอาแบบนี้
ฮะ แบบนี้ก็ได้ 200 อันนั้นมัน 300 บ่ อย่าแล้ว เอาบ่ เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้มันมีสองถุงบ่ล่ะ
สิแบ่งให้จ้ะ ฮะ จะเอา 200 แบ่งให้
ครับผม ครับผม
เจาะถุงใหม่เลย
แล้วแบ่งออกมันก็หน่อยแล้วบัดนี้
ฮ้อนเนาะ มาขี้ดาใจแดงบ่ หมากนี่ อ้าว มันคือต่างกันเนาะ 50 กับ 80
ใจแดงกับใจขาว
อ๋อ
ครับผม โอ้ย พอแล้ว เจ้าจะไปเรื่อยๆ เฮงไปเรื่อยๆ เจ้าฮะ รถขายโอ่งบ่เดี๋ยวนี้ทำไม มา มา
จ้า
ฟ้าบัดนี้
โอ้มาเออเราก็งามงาม
แย่งให้ผมหน่อยเด้อ
700จ้ะ
ครับผมพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้แบบเลี้ยงเอาเองหรือว่าจั่งใดหรือว่ารับมา
อันนี้ เขาเจ้าเลี้ยงจ้ะ
อ๋อแล้วเรา
แม่นก็เอาโตสดมาเราก็มาเฮ็ดเป็นแบบนี้ตาก
รับมา อ๋อเราแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเราเป็นคนเฮ็ด
แม่นจ้ะตากใหม่ก็ตากแล้ว
อ๋อ ไปซื้อในหนองเพิ่นนี่บ่ครับหรือว่าเพิ่นเอามาส่ง
มีเถ้าแก่ไปเหมาบ่อมาค่ะหนูก็
อ๋อ
อ
ไปซื้อืต่อมาอีกทีหนึ่ง
ม โดย
ว่าอยู่บ้านเรามันบ่ค่อยมีนะ
บ่จ้ะบ่บ้านเรามันสิบ่มันแบบนี้มันเป็นกับน้ำเขาจ้ะ
เออ อื ม
ปลาบ้านเรา
มันต้องแบบว่าเพิ่นเลี้ยงพิเศษเดะนี่เนาะ
แม่นมันเป็นกับน้ำของเขามันเป็นน้ำกร่อยบ้านเรามันเป็นน้ำบ้านเรามันจะบ่ค่อยมัน
มันต้อง อาๆๆๆโอ้ อ๋อครับผมครับผม เพราะแต่ว่ามันบ่ค่อยมีเนาะ
แม่นจ้ะบ้านเรามันจะตากแล้วก็แห้งไปเลยแต่ว่าตัวนี้เขาจะ
<laughs> จ้า
จ้ะๆแซ่บไผกินก็ว่าแซ่บ
มา
แม่น
อยู่บ้านมันบ่ค่อยมี
เอามีดบัง
อ๋อ
ก่อนสิทอด
มันก็จะกรอบนอกนุ่มในจ้ะเอามีด
อาว้าย ก็ปานทุเรียนเอาโลดบาด
แม่น
<laughs>
กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น
แต่เราบ่บังมันจะไหม้ก่อนแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องบังซะก่อนค่ะได้บังอยู่
อันเด้
จ้า
บ่คะ
บ่จ้ะทอด
บ่
ลองบังเด้อจ้ะบัดนี้
เลย
มีแต่ทิ่มลงหม้อโลด ลางเทื่อก็
<laughs>
ค่ะ
มุ่นออบหยอบ
จ้ะขอบคุณค่ะบังเด้อบัดนี้บังแล้วก็ทอดเบิ่งจ้ะ
อา <laughs> ครับ
จ้า
สิต่าง
ขอบคุณหลายๆ
จ้าขอบคุณ
กันจ้ะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปเดินต่อบ่ะ
อ้าวบาดนี้ซื้อแล้วเด้เมื่อกี้นี่
จริง
ฮะ เฮ็ดจั่งใดซะบาดนี้
<laughs>
เอาซอย50ก็ได้เอา เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้าเคยซื้อซอยเลาหรือว่าเอาเฮ็ดอันนี้บ่เนาะ
อืม
บ่ อันนี้บ่เมื่อตำ
แล้วแต่
อันนี้เฮามีแหละเนาะ
ผู้
เอาซอยนี้จักขาดก็ได้เอา50คือกันบ่โอเคโอเค แล้วเก็บแถมพร้อม เออ ครับผม
ใจดีแห้งไหมค่ะ
ครับขอบคุณครับ เคยซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ผักก็งามงาม
ฮะ โอ้ยห่านนี่น่ะบ่แซ่บห่านนี่น่ะ กินยามใดก็เหลือแต่จอก
<laughs>
โอ้
ทางนี้บอกว่ามาสามรอบ
บ่แซ่บนี่น่ะ กินแล้วมันเบิดไวโพด นี่ข้อยจะได้นี่กินแล้วก็น่ะมันแซ่บ
ข้าวปั้น
มะพร้าวปั่นนมสดนี่แหละ
เมียข้างหลังลุงน่ะ ไก่บ่
เป็ดโอ้ไก่
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
จากไก่บ้านมาเป็นไก่ตลาดแล้วบ้าน
เจ้าอย่ามาเหลียวเบิ่งข่อยไปเครียดเจ้าแล้ว บ่เจ้าอย่ามาเว้า มื้อนั้นจะเฮ็ดเช่นข่อยล่ะ บ่เอ้า
เออหั่นน่ะ
ผัวเจ้าก็มักผู้ชายบ่
เออ
คือว่ามักข่อยละบัดนี้ โอ้ยข่อยมีเมียแล้วเด้อ
<laughs>
บอกเราแน่
จ้า
เพราะว่าผัวเราน่ะมักกว่าเมีย
แม่น บ่หยอก บ่หยอก บ่หยอกละ
สายไหมบ่ สายไหม
บ่ไหว ครับผม
อ่องใส่เซล
บ่ อยู่ไสล่ะผัวเจ้า อ๋อ ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ว้า พี่ทู เพิ่มน้ำหนักอีกแล้ว
เผลอแป๊บเดียว
เต็มมือเลย
บางได้เลย
บ่ได้บางนะ แบนเลยแหละ
แบนแต่
บางใกล้สุดชอดเลยบัด
บาท 30 ค่ะ
มา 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 ลองเบิ่งครับผม
เอาสองแก้วนะ เอาสอง บ่ว่ากันจ่ายนี่ ยังบ่ได้จ่าย แก้วแรกยังบ่ได้จ่าย
แก้วแรก
เป็น 70
คือว่าจ่ายแล้วบ่ หรือว่าเราว่าจ่ายแล้ว
เอาไว้จ่ายแล้ว เอามา
อ๋อ เอาคืน ทันได้จ่าย
จ้ะ
เกือบลุบเจ้า
เกือบลุบ
จ้า อัน
ไป
หมูยอมีอยู่เนาะ ซื้อมาแล้ว ซื้อมา เอายัง เอายัง
บ่เอาผักบ่
ฮะ
เอาผักบ่
ว่าดอกผักคือ
เอาบ้านเฮามันแพงเด้ แม่ เอาไปตั้งโอเมือเลย
ผักมันจะพี่ดู
แม่น ผักตั้งโอ ไป เอาบ่ โอ้ย
โลจักบาท
50 บาท
2 โล 100 ก็ได้บ่ยาย
โล 100
ได้อยู่ฮะ ได้อยู่บ่ อ๋อ
แบ่งกันถือ
บ่เป็นตะลุบแท้เนาะ โอ้ย บ่ลุบบ่ โอ้ยเนาะ
แม่ค้าบ่ลุบดอก
แต่ผมนี่ลุบแม่นบ่
แม่
อันนี้เฮ็ดเป็นถุงไว้ ถุงเท่าไหร่เนาะนี่
นี่ถุงจักบาทนี่
เออ 50 บาท แจ่วพร้อม
เอาตัวนี้พอดีกว่า ว่ามีแจ่วพร้อม
ซื้อแจ่วอีกก็ 20 เลยเนาะ
โอ้ นี่พี่โป บ่ได้บ่แม่นโป ซื้อน้ำจิ้มต่างหาก
เอ้า กะจัดโปรให้ดีกว่า เจ้าก็ได้
จัดโปรให้แน่
สองอัน จัดโปรให้เขาได้ยาย
<laughs>
ถ้าว่าขายอันนี้ 50 แต่แจ่วอีก 50 เป็น 100 นึง
อันนี้มันครึ่งโลอยู่บ่เนี่ย เอ้า
หกหมากเนาะ
เอาแบบมีน้ำจิ้มแล้วนะสบายเนาะนี่แหละเอาชงเลยได้
สองถุงนี่แหละ100ค่ะ
เอาขั้นก็เอานั่นโลนึง เอานี่เดี๋ยวค่อยซื้อโลนึงก็ได้ แมน
อะไรคะ อันนี้เหรอคะ20 บาท
แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มต่างหาก
แมนน้ำจิ้ม20 บาท
คนใดยังไม่มีผัวกินนะมีผัวคนใดบ่มีเมียกินเลยมีเมียเลย
เฮ็ดได้ค่ะคนไหนมีลูกมีผัวแล้วป้าลูกป้าเมียแล้วบัดนี้
เอาไปเลยเจ้าก็ได้กินปลาแดกก็จะกินเมียแม่น
มันมีเสน่ห์ในตัวไหน
บ่ ป้าสิโต
อะไรเคล็ดลับแบบไหนยาย
ฮะ
เคล็ดลับแบบไหน
มันมีเสน่ห์มีเสน่ห์อยู่ในนั่นแหละ
มาพอกันอีกแล้วอยู่มีอยู่เตียง
โอ้ยติดตามเธอมาอยู่
โอ้
ฮะ เจียวบ่ พ่ออยู่
ใจหรอก
วะ
ไปเฮ็ดเอาบ่ได้ได้20 บาทน่ะ
ฮะ เฮ็ดเอาบ่ได้
5 บาทค่ะ5 บาท
โอ้ยปลาแดกบ้านข่อยแห้งแซ่บเอาฉันนำมาใส่
แซ่บแต่มันครบเครื่องไหน
อ๋
อันนี้ไม่ครบเครื่อง
อ เอามะม่วงมาให้ข่อยซะเป็นหยังเนี่ยให้มันครบ100หั่น
ถุงหนึ่งที่ล่ะ
บ่มัน เอามะม่วงไหม
หอมผักขะแยงเลย
เพิ่มจะข่อยให้มันเบิด100หั่น นั่นล่ะ
ไป
เอามาจะใช้นี่ยาย
เขมรจ้ะ
มาจากเขมรผู้อ๋อ ได้กินม่วงเขมร จ้าจ้า กินแล้วมันสิบ่เหาะได้บ่บัดนี้เนาะ ไปพี่น้องเลย กินได้สดชื่น
มะขามยังคือใหญ่คักแท้
มะม่วงยังแข็งมาจากเขมรคือกัน
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
มันจะไปทางรถคุณแล้วบาดนี้ ไข่นี่นะเนาะ ฮะ คืออยู่เลยเนาะ ขายได้เป็นอะไรครับ ก็โลละ200เนาะ ลองเบิ่งจักครึ่งโลก็ได้ครับผมอยากได้ไข่มันนะ
ไปเช่นอะไรกินเอ้ยเอาไข่หรือเอาใส่มัน
ฮะ บ่เอาคือมีแต่ใส่เลยบัดนี้
<laughs>
เราจะได้ไข่นะยายเอาไข่ให้ข่อยแหน่ อ๋อ
จิบ่เน่าบ่
บ่ดอกเป็นหยังดอก ซ่อนถุงให้ผมนะยาย ใส่ถุงเมื่อ
ตีนไก่ถุงเท่าไรเนาะน่ะ บ่จ้ะบ่ถามเบิ่ง
บ่เอาบ่ เอานี่แหละไข่มาหมกอึ๊บจ้าจ้าโอ้ยปวดโคตรเลย
<laughs> ไปอันนี้
ยังวะ
ไปโต
โคตรโคตร ฮะ
ถุงเท่าไรน่ะ
เอา รออะไรล่ะจัดมาสิคะ
ทีมนั่นละมันก้าวออกจากงานมาได้
<laughs>
โอ้ยบ่ข่อยเบิ่งโลมันก็พอได้อยู่ฮะ
แน่นอน
เจ้าจะเฮ็ดข่อยได้ข่อยโดนมาเด้อ อันเท่าไหร่ก็เข่ง
เข่งละ 130
ให้อยู่ เข้าไปเข้ามาอยู่
เอาแม่ สามถุง 100
สามถุง 100 พุ้นนะ จ้า โอ้ เสื้อก็มีแต่งามๆ มาเร็วๆ แล้ว ไป ย่างไปรถบัส
มาซื้อของหวาน
เตอ หิวลุงฝรั่ง เอาย่าง ให้ย่าง สวัสดีจ้า
โอ้ย
เจ้าคุณก็ได้เนาะ บ่เตี้ยง บ่เตี้ยง
ครับ สวัสดีครับ
มาซื้อหยังเนาะ
มาซื้อกับข้าวจ้า
เฮ็ดมื้อนี้
มาอยู่จ้า อยู่แม่ใหญ่ จ้า จ้า
โอ้ นึกว่าไผอยู่ในรถจังวะ ผมก็มาธุระ
โอ้
ครับ
มาแต่ไสเนาะจ้ะ
มาธุระ
รถ
เรื่องไงนะ เนี่ยว่าจะออกมา
เออ
เห็นรถ
ไป
โอ้ ครับ
FC
ครับผม
ลูกสาวสิถ่าย
สวัสดีครับผม
คือหยังนั่นพ่อ
เตรียมลอยกระทงบ่
บังหน้าบังตาคุณลูกแขก
ขนมบ่
ขนม
เตรียมไว้ลอยกระทงมาจักบ่
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
เออ
ลูกสาวสิถ่ายให้
จ้า รถเด้อ รถเด้อ
เอารอๆ นะครับเด้อ บ่รอค่อยให้เจ้าได้
ปลาขนมพุ่นน่ะ อาหารปลาเลย
ข่อยมันเต็มบ่ ได้วันนี้
คักเนาะ
ว่าสิให้รอโทรศัพท์มาเต็มซ้ำ
ก็โพดเนาะ เฮ็ดใส่กันโพด โทรศัพท์ก็ได้
โอ้ย
บ่ มันบ่สะท้อนแสงบ่ครับ มาฟังนี่ก็ได้ มาฟัง
จ้า มาฟังนี่ก็ได้
ที่แหละมันสะท้อนแสง
รถเด้อ
แดดเนาะ
รถไฟ
ครับ
จ้า ลูกสาวแล้วก็หุ่นดีคัก
ลูกสาวว่าจะบอกพ่อนี่ลูกสาวสองบ่จ้ะ
อันนี้ลูกไผ่ครับ
โอ้
ลูกไผ่บ่นะ ลูกสาว
ลูกสาว ผมมีลูกสาวเดียว อันนี้ลูกไผ่
มีแต่ผู้งาม
ลูกชายผมก็ส่ำกันอายุเท่ากันเพิ่นนี่
โอ้ จ้ะ
จะตัวย่งขนาดพี่น้องเอ้ย
ครับ
จักคนอายุบ่เตียง
แม่นครับ
จักปีก็
ของผมบ่ครับ
ผมนี่แหละ
โอ้ อัน 29 ปี
ลูกเด้
แน่นอนนี่
อันนี้บ่ สาวบุญนี่นะจักปีเนาะ อันเป็นป้าของเจ้านะ
แม่นแม่น อันก็นี่แล้ว
อันนี้น้องสาวเพิ่น น้องสาวเจ้าบุญ
จ้ะ
เพิ่นเบิ่งมาตั้งแต่พุ่นน่ะ ตั้งแต่เจ้า อันตั้งแต่อัน
FC พันธุ์แท้
เตี้ยพุ่น
เออ ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
แม่นเว้าลี่บ่
เจ้าทำงานอยู่กรุงเทพฯ พุ้นเนาะ
เอาลี่
เออ ตั้งแต่อันน้องชายเจ้ามาหลัง มาเฮ็ดยูทูบหลังก่อน มาติดตามน้องชายเจ้าบัดนี้ มาติดตามน้องชายเจ้าบัดนี้ก็เพิ่นมาออกลูกวิธีเนาะ
ครับ
ไปซะพ่อ ลูกก็สิได้ขอตัวก่อนเนาะ
ครับ ครับ
โดย สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ จ้า สวัสดีจ้า
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
จ้า
มาตลาดบ่ครับ
มาตลาด มาสิมาอันนี้
ไปเถอะเนาะ
เฮ้ย ว่าสิ
ว่าไปใส่ต่อนะ
รถไถรถหน้าดอก
ซื้อขนม
ปลอดภัยครับ
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า
ครับ สวัสดี สวัสดีครับ
จ้า
ติดตามเบิ่งมันตลอดดอก อันครับ อยู่ในวัดในวาผมก็เบิ่งอยู่
โอ้
โอ้
เขาไปให้นะ
จ้า
เพิ่นเอาเขาไปให้ ก็เป็นสองสอบเนาะ เขาไปให้แม่น้ำแน่นะ
ครับผม
ของก็เพียงกระสอบหนึ่งเนาะ เอาไป
ครับผม
เบิ่งแค่กะนี้แม่นเอฟซีนี่นี่
จ้า
เอาป้าน้ำใจ ไปค่ะ ไปเมือเนาะพี่น้องเอ้ย กลับก่อนเด้อบาดนี้เนาะ ขอตัวกลับก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้ แกบ่มีหยังหลาย บ่าวเตียงพาเลาะตลาด ซื้อแนวกินเมือฝากพ่อแม่อยู่บ้านเนาะ
โดย โดย
ฝากพี่ฝากน้อง
เดี๋ยวไปซื้อปลาก่อนเนาะ
ปลาอีกเนาะบาดนี้
ปลามาแกง
ปลาให้สามี
โดย ไปซะ โดย
เดี๋ยวเอาถุงเอาเดียนก็เริ่มซื้อ
ไปซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวใบเฟิร์นที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ